ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับครัวบ้านๆสไตล์ชาวร็อควันนี้เสนอ สเต็กหมูนะครับเนื้อนุ่มนะครับโอเคเรามาเตรียมหมูกันก่อนนะครับวัตถุดิบของเราก็จะเป็นหมู ติดมันนะครับ จะเป็นสันในหมูนะครับหรือว่าสะโพกหมูก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยว หั่นหมูกันเลยนะครับ เตรียมหมูกันเลยนะครับผม หั่นบางนะครับ จะได้สุกง่ายนะครับ เอาสักสามชิ้นก็แล้วกันนะครับ ครับเราก็มาเริ่มหมักหมูกันเลยนะครับ ใส่เกลือป่นลงไปนะครับ เยอะหน่อยนะครับเพราะว่า หมูเรามีสามชิ้นนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเดียวก็ใส่หนึ่งหยิบมือนะครับ โอเค ต่อไปเป็นพริกไทยดำนะครับ พริกไทยดำพริกไทยขาวตามชอบเลยนะครับ วันนี้กินอาหารฝรั่งกันหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นงาขาวนะครับ สุดท้ายน้ำมันหอยนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพื่อความชุ่มฉ่ำนะครับ นี่เราใส่ถุงนะครับ โอเค หมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วเรามาย่างกันนะครับ ครับ หลังจากที่เราหมักเนื้อทิ้งไว้ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มย่างกันเลยนะครับ ใส่เนยลงไปนะครับ เกลี่ยเนย ให้ทั่วนะครับ ทาเนยให้ทั่วกระทะเลยนะครับ โอเค นำเนื้อลงไปย่างได้เลยนะครับ ย่างประมาณสามนาทีนะครับ แล้วเราก็มาพลิกอีกด้านหนึ่งลงไปย่างนะครับ ครับครบสามนาทีแล้วพลิกอีกด้านลงไปย่างเลยนะครับ สีก็จะสวยแบบนี้นะครับ ลดไฟลงนิดนึงนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเนยยังไม่พอนะครับ ใส่เนยลงไปอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอย่างให้เสร็จทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะครับ ครับ ตอนนี้สเต็กชิ้นสุดท้ายของเราก็ สุกได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เอามะเขือเทศลงมาเซียนะครับ สเต็กของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ ขึ้นจาก กระทะจะพักไว้เลยนะครับ มะเขือเทศของเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยนะครับ ครับเรามาจัดจานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ จัดจานด้วยผักสลัดนะครับ ผักสลัดอันนี้เราปลูกเองนะครับ ปลอดสารพิษนะครับปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ต้นหอมนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น มะเขือเทศนะครับ เสิร์ฟกับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มไก่หรือว่า ซอสพริกซอสมะเขือเทศก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ